รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 2567 นายทองพูนใจราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไม้เล่าคุรุราษฎร์พัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านไม้เล่าคุรุราษฎร์พัฒนา ตั้งอยู่ที่เลขที่ 77 หมู่ที่ 10 บ้านหัวหนอง ตำบลเมืองหงส์ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน 4 หมู่ 1. บ้านไม้เล่าหมู่ที่ 9 2. บ้านไม้เล่าหมู่ที่ 17 3. บ้านหัวหนองหมู่ที่ 10 และ 4. บ้านค่ายเสรีหมู่ที่ 12 ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2567 ระดับอนุบาลจำนวน 19 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 71 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 34 คน รวม 124 คน ข้อมูลครูและบุคลากร ข้าราชการครู 15 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน รวมครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement หรือ PA ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาโรงเรียนสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ยึดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management หรือ SBM โรงเรียนบ้านไม้เล่าคุรุราษฎร์พัฒนา ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเพื่อสร้างการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และเป็นเครื่องมือในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงของครู พัฒนาวิชาชีพครู ด้วยการพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนเป็นการทบทวนการปฏิบัติงานของครู ที่มีผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างการทำงานร่วมกันของครูแบบมีกัลยาณมิตร ร่วมมือร่วมพลังของทุกฝ่ายในการพัฒนาผู้เรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน พัฒนาวิธีการทำงานของครู โดยการจัดกลุ่มครูในช่วงชั้นเดียวกัน ร่วมในการปรึกษา หารือแนวทางการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และการปรับประยุกต์การดำเนินงานให้เหมาะสมตามสถานการณ์ปัจจุบัน โดยยึดหลักการบริหาร โดยการใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management หรือ SBM ผลที่เกิดกับนักเรียน 1. นักเรียนได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ในการเรียนรู้แบบโครงงาน เช่น งานประดิษฐ์สิ่งของจากใบมะพร้าว งานประดิษฐ์งานใบตอง 2. เกิดทักษะกระบวนการกลุ่ม ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมสร้างผลงาน 3. นักเรียนได้รับรางวัลผลงาน จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ผลที่เกิดกับครู 1. เป็นครูมืออาชีพ และร่วมกันจัดการเรียนการสอน แบบแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การทำงานร่วมกันของครูแบบกัลยาณมิตร ร่วมมือรวมพลังของทุกฝ่ายในการพัฒนาผู้เรียน 3. ครูได้รับรางวัลผลงานครูผู้ฝึกสอน จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา 1. สถานศึกษาสามารถจัดการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ ให้เกิดคุณภาพกับผู้เรียนอย่างทั่วถึง 2. ครูและนักเรียนมีความร่วมมือกันในการสร้างผลงาน เข้าแข่งขันนำชื่อเสียงเข้าสู่โรงเรียน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหาร การจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลงานด้านการพัฒนาตนเอง ได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหารโรงเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 เป็นผู้สนับสนุน ส่งเสริม โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ผลงานด้านผู้เรียน สถานศึกษาที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ในปีการศึกษา 2566 ในรายวิชาภาษาไทย ในระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนผู้ที่เข้าสอบ สถานศึกษาที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ในปีการศึกษา 2566 ในรายวิชาภาษาไทย ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนผู้เข้าสอบ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 คะแนนรวม 4 วิชา ได้อยู่ในระดับท็อป 10 ผลงานด้านครู ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 โดยนางสาวสิริวรรณ คำปันโน ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best of the Best ในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ 4 ศาสตร์ CLIL PBL CBL และ TPACK ในรายวิชาภาษาอังกฤษ พร้อมวิดีโอประกอบแผนการจัดการเรียนรู้ ระดับเครือข่ายภาคอีสานตอนล่าง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โดยนางสาว Teacherpraifajan อ่อน ผลงานด้านสถานศึกษา ผลการประเมินองค์กร ระดับคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ของคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ได้รับรางวัลเสมา คณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ประจำปี 2567 ของศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้นำเสนอ นายทองพูน ใจลาด ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ครั้งที่ 2 2567 ขอขอบพระคุณค่ะ